รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เรื่องราววุ่นๆเริ่มต้นขึ้นเมื่อสี่สาวสี่กรุ๊ปเลือด ทั้ง O A B และ AB ต้องย้ายมาอยู่หอในด้วยกัน โดยไม่รู้ว่า
ผมอยากจะทำการทดลองบางอย่าง ผมอยากให้อาจารย์เรนเนี่ยช่วยรวบรวมนักศึกษา 4 คน 4 กรุ๊ปเลือดนะครับ เอามารวมไว้ในห้องเดียวกัน จากนั้นเนี่ยก็คอยสังเกตพฤติกรรมให้ผมอย่างละเอียดเลย
และเรื่องราวในตอนนี้เริ่มต้นขึ้นเมื่อ โดนัทกับฝ้ายหุ้นกันซื้อไดร์เป่าผมมาดูแล คนเป๊ะกับคนเละต้องมาดูแลของด้วยกันจะเกิดอะไรขึ้น ส่วนก๊อฟไปก่อเรื่องจนต้องมาทำงานในมินิมาร์ทแต่ดูเหมือนว่าจะมาก่อเรื่องวุ่นวายที่นี่อีก มาดูกันว่าแต่ละกรุ๊ปเลือดมีวิธีรักษาของอย่างไร กรุ๊ปไหนชอบทำของพัง กรุ๊ปไหนรักษาของสุดๆ กรุ๊ปไหนถึงขนาดตั้งชื่อให้ของต้องไปติดตาม
แค่ โอ้นะ
เลยนะ
ก็โอดีอะ
แต่ว่าพี่คนนั้นก็หน้าตาดีเนาะ
โอ๊ยเสียงดังอะไรกันเนี่ย
แต่แบบ
เฮ้ยโดนัท ผมแกอะ
สีผมใหม่จ้ะก็ต่อไปเรียกว่าโดนัทเฉยๆไม่ได้แล้วนะต้องเรียกว่าโดนัทรสลาเต้อย่างนี้
3,000นะจ๊ะนี่ถ้ามีตังค์อย่างเดียวทำไม่ได้นะ
แต่อีกแค่นี้พอ คือช่างทำผมเขาแบบหล่อมากอะแล้วพอทำสีเสร็จปุ๊บใช่ไหม เดินก้นบิดยิ่งกว่าชะนีอีก
เฮ้ยว่าแต่ซื้อของมาเยอะแยะเลยอะมีของกินมะ
ไม่มีของกินมีแต่ แทนแทนแทน ไดร์เป่าผม
นี่นะรุ่นใหม่ล่าสุดเลยเป็นแบบว่าไฟฟ้าประจุบวกไม่ทำให้ผมเสียฉันกับโดนัทเนี่ยนะหุ้นก็ซื้อมา2 คน
เจ๋งอะ สั่งของหุ้นด้วยคนดิ นี่
20 บาท ค่าแผ่นปอแปะรอบใดนี่ยังจ่ายไม่ได้เลยเนี่ยฮะ
แกเนี่ยนะปิกกี้เนี่ยนะชอบทำของพังใช้อะไรก็พังหมดเลยอย่าให้ยืม
เออจริง
เอ้ย
ฮะ
ฉันได้ยินนะหาว่าฉันไม่ดูแลของไง ฮัลโหลโอ้โห ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลซ่ามากเลยอ่ะฮัลโหล ฮัลโหล เออว่าไงก๊อฟ จะยืมกล้องเหรอ ได้ โอเค เป็นไง เพราะว่าฉันเป็นคนรักษาของไงใครๆเขาก็เลยอยากจะยืมนี่นะ เราไปเลย
เจ๊เตี้ย
อ่ะไปเอาของไปเก็บดีกว่า
ไปดูกันดีกว่าว่าไดเป็นยังไงอ่ะเอ้ยเดี๋ยวเรามาดูกัน แกเลยนะ
โอ้ยเดี๋ยวแกฉันว่านะเราอย่าเพิ่งแกะดีกว่าเพราะว่าฉันกลัวว่าเดี๋ยวแกะมาแล้วเดี๋ยวฝุ่นมันจะเข้าอ่ะ
นี่ ทำไมไม่ทำงี้เลยอ่ะทำตารางการใช้ไดไงไดจะได้มีเวลาพักผ่อนเงี้ย
เฮ้ยดีแกแล้วก็ฉันว่านะเราเนี่ยนะหาที่ไว้ใดไว้ตรงนี้ดีกว่าไว้ตรงโต๊ะเครื่องแป้งเลยดีกว่าเวลาใช้นะจะได้ใช้สะดวกสะดวก
อย่าเรียกว่าโต๊ะเครื่องแป้งเลยเรียกว่าบ้านของไดดีกว่า
โอ้ยดีจังเลยแกนี่ฉันคิดไม่ผิดเลยเนี่ยที่คุณซื้อได้กับแกสองคนอุ้ยวางไว้ตรงนี้เลยเนาะอย่าเพิ่งแกะดีกว่าเนาะเดี๋ยวฝุ่นเข้า
นี่เอาจริงๆเนี่ยมันไม่รู้จริงๆเหรอเนี่ยว่าเราไปชดเนี่ย
ฮะแกพูดอะไรนะ เอาเหรอเมื่อกี้เหมือนได้ยินอะไรไม่รู้อะ
ไม่ ดี
ครับ นี่ นมขวดหนึ่งครับผม
โอ้โหช่วงนี้นี่กินนมทุกวันเลยนะฮะ
พอดีพี่เป็นยามพี่ก็ต้องรักษาสุขภาพบ้างนะครับ
อ๋อเหรอครับผมรู้นะว่าตอนนี้เขามีส่งชิงโชคอะฮะใครๆเขาก็แย่งซื้อกัน
แหมพี่ก็อยากขับรถสปอร์ตมาทำงานกับเขาบ้างครับโอ้โห
โอ้ย แล้วง่วงมาจากไหนเนี่ยเราอะฮะ เฮ้ยแล้วกล้องมาถ่ายอะไรเนี่ยของในร้านห้ามถ่ายนะ แต่แคชเชียร์ ถ่ายได้
ยามถ่ายได้
เอามาถ่ายหมา พอดีว่าที่คลาสเนี่ยเขาให้ทำคลอดหมาก็เลยมาถ่ายเก็บเป็นประวัติไว้อะ
โอ้หมาหันมาทางนี้ด้วยขอบคุณมากนี่ชอบบ้า
หิวจังเลย นี่
เฮ้ยแล้ว เดี๋ยว แล้วหงุดหงิดอะไรมาเนี่ยของเละเทะหมดแล้ว
ก็อาจารย์ที่คลาสดิเขาหาว่าฉันอะ ไม่ดูแลข้าวของฉันเป็นอย่างนั้นจริงๆเหรอ
<laughs> ดูจากสภาพกองขนมแล้วพี่ว่าอาจารย์เขาพูดถูกนะ พี่เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าพี่มีธุระขอตัวก่อนนะส่วนเรื่องค่านมไว้พรุ่งนี้แล้วกัน
ครับ พรุ่งนี้เดี๋ยว
นี่แล้วนายอ่ะ มีอะไรหนักๆกินป่ะ
ก็มี ไส้กรอกไงไส้กรอก
เออไส้กรอก
เฮ้ยแล้วเธออุ่นอะไรอ่ะ
ก็อุ่นไส้กรอกไงไม่เคยเห็นเนาะ
จะบ้าเหรอไส้กรอกอยู่ในมือเธออยู่เลย
เฮ้ย แล้วฉันอุ่นอะไรอ่ะ ออกมาดิออกมาดิโอ๊ย
แก พี่กันเขาจะไปออกค่ายเอาของไปให้เด็กๆอ่ะแกมีอะไรจะบริจาคปะ
เรื่องนั้นไว้ก่อนได้ไหมแต่ว่า ไดร์เป่าผมไปไหนอะ
ได้อะไรอ่ะ
ก็ ไดร์ที่ตกลงเอาไว้ว่าจะวางเอาไว้ในกล่องนี้ไง
อ๋อ เมื่อเช้าฉันเพิ่งใช้เอาวางไว้แถวๆนี้แหละ
เหรอแบบไม่เห็นมีเลย
จะว่าไปก็เหมือนเห็นอยู่แถวนี้นะ
ลองหา
อย่าบอกนะว่า โอ๊ย เอ้ย แค่ ล้าวนิดเดียวเองเดี๋ยวเอากาวในตู้เย็นมาหยอดก็เหมือนเดิมแล้วเฮ้ย
นี่โดนัท ก็เราตกลงกันแล้วไม่ใช่หรอว่าใช้เสร็จแล้วจะวางไว้ที่เดิมอะ
หูยก็มันลืมนี่นา ลาวนิดลาวหน่อยอย่าโกรธเลยนะ
ฉันไม่ได้โกรธที่มันร้าวแต่โกรธที่แกเนี่ยไม่รักษาของ
นี่ หาว่าฉันไม่รักษาของเหรอ งั้นเอาไปเลยได ฉันกลัวมันไม่สดอะไรแช่ในตู้เย็น
ต่อไปนี้นะฉันจะเป็นคนดูแลใดคนเดียว ถ้าจะใช้เนี่ยก็มาขอเองแล้วกัน
ได้ ฉันจะคอยดู ฉันจะคอยดูว่าแกจะรักษาไดได้ดีแค่ไหน
ช่วงเกร็ดกรุ๊ปเลือด โดนัทสาวกรุ๊ปโอพื้นฐานคนกรุ๊ปโอเป็นกรุ๊ปที่ชอบเอาชนะจึงไม่ชอบการถูกตำหนิแม้ว่าเรื่องนั้นตัวเองเป็นฝ่ายผิดก็ตาม ส่วนฝ้ายสาวกรุ๊ป A เป็นกรุ๊ปที่รักความยุติธรรม แต่ก็มีเมตตา เมื่อเจอคนทำผิดก็มักจะให้อภัย แต่หากคนนั้นไม่มีทีท่าสำนึกผิด คนกรุ๊ป A ก็พร้อมจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด เอาละสิ โดนัทกับฝ้ายจะคืนดีกันอย่างไร แล้วก๊อฟจะทำอย่างไรกับกล้องของปิกกี้ต้องไปติดตาม
แค่ทำกล้องมันพังแค่เนี้ยมันคงไม่โกรธหรอกมั้ง
พยายามแช่สิคะ มาเอาโทรโข่งอยู่ที่คณะแล้วก็เอาไปทำพัง
คุณแม่คะขอยืมได้หน่อยได้ไหมคะ
เฮ้ย หายไปไหนอะ
เอาแล้วจุย เอาแล้ว
สนับสนุนโดย SCB Extra Platinum Card